สวัสดีค่ะ มาเจอกับแวร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแวร์จะมาแนะนำและบอกต่อนะคะ กาแฟตัวหนึ่งนะคะที่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังหาตัวช่วยในการลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ นั่นก็คือเจ้ากล่องเหลืองๆกล่องนี้เลยค่ะ SoGood Coffee ค่ะ SoGood Coffee ตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟสำหรับคนที่รักสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักแล้วนะคะ SoGood Coffee ตัวนี้นะคะ ยังจะเป็นตัวช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ เพราะว่าในเจ้าตัว SoGood Coffee นี้นะคะ จะมีสารสกัดนะคะถึง สาม ตัวค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายเราค่ะ สารสกัด สาม ตัวหลักนะคะ ของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะ ที่อยู่ใน SoGood Coffee กล่องนี้นะคะ ก็จะมีทั้งกระชายขาวค่ะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าจะเป็นตัวช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานะคะ นอกจากมีกระชายขาวแล้วนะคะ ก็ยังมีขิงค่ะ ขิงนะคะ นอกจากจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังเป็นตัวช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราอีกด้วยค่ะ และอย่างที่สามนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ก็คือพลูคาวค่ะ ตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราแล้วนะคะ ก็ยังจะช่วยบำรุงเลือดแล้วก็บำรุงร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ ความหวานนะคะที่อยู่ใน SoGood Coffee กล่องนี้นะคะ ก็คือทางแบรนด์นะคะเขาจะใช้ซูคราโรสนะคะ ใช้แทนความหวานค่ะ แล้วก็ครีมเทียมนะคะเขาก็จะสกัดจากน้ำมันรำข้าวนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีผลเสียกับร่างกายของเรานะคะ และที่สำคัญนะคะ SoGood Coffee ตัวนี้นะคะ ยังมีใยอาหารสูงค่ะ ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเรานะคะ ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ รสชาติของ SoGood Coffee นะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าหอมอร่อยไม่ขมไม่เหม็นนะคะ แล้วก็ทานง่ายมากๆค่ะ ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าศูนย์แคลอรี่เท่านั้นนะคะ และก็ยังช่วยนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราอีกด้วยนะคะ
เกือบลืมแจ้งไปเลยนะคะ SoGood Coffee นะคะ จะมีทั้งแบบกาแฟดำและแบบ three in one นะคะ ทุกคนนะคะสามารถไปเลือกได้เลยนะคะ ว่าตัวเองนะคะชอบแบบไหนนะคะ
ให้วันดีๆของคุณนะคะ เป็นวันที่ so good กับ SoGood Coffee นะคะ